สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มนะครับที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาชมฟาร์มอีกแล้วนะครับพาชมในสวนของชัยณรงค์นะครับ ซึ่งเป็นสวนที่ ปลูกผักในกระบะทรายนะครับและอยู่ในโรงเรือนด้วยนะครับ แล้วก็มาดูการเจริญเติบโตของกะหล่ำม่วงครับวันนี้นะวันนี้มีกะหล่ำม่วงมาฝากนะครับรอบที่แล้วเนี่ยผมปลูกกะหล่ำสีเขียวนะครับ แล้วก็รอบนี้อยากให้มีสีสันอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็เลยปลูกกะหล่ำม่วงนะครับ ดูการเจริญเติบโตนะครับวันนี้เนาะเดือนกุมภาแล้วก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วด้วยไม่รู้ว่าจะเข้าหัวหรือเปล่านะครับแต่ว่าความมหัศจรรย์ของปุ๋ยที่ผมใช้เนี่ย CF3 เนี่ยนะครับมันจะทำให้เข้าหัวได้นะครับ ตอนนี้เขาจะฟอร์มใบก่อนนะครับอย่าตกใจนะฮะว่าใบมันจะใหญ่มากนะครับ ใครที่ปลูกอยู่ที่บ้านนะครับปลูกใส่ถุงไว้ก็ได้นะครับ หรือจะปลูกใน กระถางนะครับปลูกในแปลงก็ได้นะครับ ส่วนชัยณรงค์ชอบปลูกในกระบะทรายนะครับเห็นไหมฮะ นี่เป็นทรายล้วนๆอยู่ข้างบนนะฮะด้านล่างผมจะใส่แกลบดำนิดนึงนะฮะจะเห็นสีดำๆแล้วก็มีปุ๋ย CF2 รองพื้นนะครับ CF2 ก็คือเป็นเม็ดสีเขียวๆไอ้เม็ดสีเหลืองๆผสมสีดำนะครับรองพื้นในทรายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กระบะก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเชื่อมด้วยโครงเหล็กแล้วก็มี ไม้ ไม่ใช่ไม้สิเป็นแผ่นยิปซัมนะครับแล้วก็รองด้วย พลาสติกนะครับ นี่เข้าหัวแล้วนะครับเริ่มเข้าหัวเป็นสีม่วงแล้วเห็นไหมครับข้างในสวยไหม นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ นี่นะครับ เวลาเรารดน้ำเนี่ยนะครับผมเป็นระบบน้ำหยดไงนะครับก็เลยไม่มีปัญหาเรื่อง น้ำที่จะไปขังอยู่ในหัวทำให้หัวเน่านะครับหัวมันอาจจะเสียหายได้นะครับ ตอนนี้ก็ปลูกรวมกับต้นอะไรนะสวิตชาร์ตนะครับที่เป็นสีแดงๆข้างหลังนั่นนะ อันนั้นเรียกว่าสวิตชาร์ตนะครับปลูกครั้งเดียวนี้ได้กินเป็นเกือบปีเลยนะครับ นี่มาเช็คดูนะครับความสมบูรณ์ของต้นนะครับมีหนอนมีแมลงไหมนะครับ ก็ไม่มีนะฮะไม่มีครับ อันนี้ปลูกในโรงเรือนนะฮะแล้วก็ผมก็จะออกแบบแบบนี้แหละผมออกแบบแบบนี้ให้กับทุกคนนะฮะที่เป็นลูกค้าฟาร์มที่ทำโรงเรือนนะครับผมจะปลูกแบบนี้เพราะว่าเราสามารถที่จะ เมื่อเราเก็บผลผลิตแล้วนะครับเราดึง ต้นออกก็ปลูกต้นใหม่ลงไปในทรายได้เลยทันทีนะครับโดยไม่ต้องไปรอ ในการที่จะเปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับนี่ง่ายมากนะครับ ส่วนน้ำที่เหลือมันจะเดรนทิ้งด้านหลังตรงนี้ครับผม มันก็เลยไม่มีน้ำที่จะเลอะ อยู่ข้างในเลยนะครับในโรงเราเลยนะครับไม่มีน้ำเลอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะถอยมาเป็นอะไรนะขึ้นช่ายนะครับขึ้นช่ายนี้ก็ปลูกครั้งเดียวนะครับแล้วก็กินไปตลอดเกือบทั้งปีนะครับเพราะว่า ผมจะใช้วิธีตัด รับประทานนะครับจะไม่ใช้วิธีการถอนนะครับ เวลาเราตัดเนี่ยเขาก็จะโผล่มาใหม่เรื่อยๆนะครับแต่ตัวกะหล่ำม่วงนี่ผมจะพาชม แบบรวดเร็วนะครับนะ นี่เห็นไหมฮะ ใบสมบูรณ์ไหมครับใบสมบูรณ์นะครับ นี่สวยงามนะครับ ยิ่งอากาศร้อนก็ยิ่ง ไม่มีปัญหานะครับยิ่งโตเร็วนะครับ เพราะว่าแสงแดดเขาเยอะนะครับอันนี้จะหัวจะเบียดกันไปหน่อยนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะ ผมใช้วิธีการจิ้มลงที่ทรายเลยครับก็คือเอาเมล็ดมาจิ้มลงที่ทรายเลยนะครับ ก็เลยอาจจะดูไม่เป็นแถวเป็นแนวเท่าไหร่นะครับแต่ว่า มีพออวดชาวบ้านเขา <laughs> นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นพลาสติกนะครับหลังคาเป็นพลาสติกนะครับผมออกแบบให้ทุกคนเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็รอบๆก็จะเป็นมุ้งนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่ใส่มุ้งเพราะว่าผมต้องการให้นกเข้ามานะครับเพื่อกำจัดพวกหนอนพวกอะไรต่างๆนะครับเราจะได้ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ที่แถวของชัยณรงค์ฟาร์มเนี่ยมีนกเยอะมากนะครับก็เลยลดปัญหาเรื่องแมลงเรื่องหนอนเยอะเลยนะครับถ้ามีตั๊กแตนมาเนี่ยเสร็จนะครับเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มี เพราะว่ามันมี ตัวกำจัด ศัตรูของมันนะครับโดยธรรมชาตินะครับ นี่เป็นภาพที่ผมได้นำเสนอก่อนหน้านั้นแล้วที่เป็นภาพนิ่งนะครับรอบนี้เรามาดูที่เป็นวิดีโอให้เรียบร้อยนะครับ ก็บำรุงด้วยปุ๋ย CF2 กับ CF3 CF2 ก็คือรองพื้นก่อนปลูกนะครับก่อนปลูกทุกชนิดเลยทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าปลูกกับดินกับทรายกับอะไรก็ต่างๆนะครับ อันนี้ให้เห็นระบบน้ำที่เราเดรนน้ำทิ้งนะครับ ท่อสีฟ้าๆนั่นคือท่อใหญ่เป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ ผมจะออกแบบให้ทุกโรงเป็นแบบนี้นะครับใครที่อยากได้โรงเรือนที่ไปปลูกที่บ้านแบบนี้เนี่ยผมก็จะออกแบบให้แล้วก็ไปทำให้ที่บ้านเลยนะครับตามราคาที่ นี่เลยนะครับ ไปทำให้ถึงบ้านเลยนะใช้ลงไปปลูกให้ถึงบ้านเลยนะครับอยากได้อะไรก็ list รายการมาฉันอยากกินผักอะไรบ้างนะครับ list รายการมาเนี่ยผมก็จะไป เตรียมต้นกล้าเตรียมเมล็ดพันธุ์ เตรียมช่างไปทำให้แล้วก็ปลูกให้เลยนะครับพร้อมกับเทรนเนอร์ให้นะครับเป็น train ให้นะครับเป็นเทรนเนอร์ให้ นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ อยากจะปลูกเองบ้างนะครับแล้วอยากใช้ปุ๋ย CF2 CF3 บ้างก็พิมพ์ว่าอยากซื้อปุ๋ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะ มี เด็กไปรับออเดอร์ให้หรือใช้ลงรับออเดอร์ให้นะครับอยากซื้อปุ๋ยอย่างละ1กิโลก็ได้นะครับเนาะเป็นชุด gift set 300 บาทเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับ ชมและรับฟังนะครับอยากได้โรงเรือนหรืออยากได้ปุ๋ยก็แจ้งผมมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ